อ่านะครับตอนนี้เป็นสภาพ ของในตัวเมืองนะครับนครศรีธรรมราชนะครับ หลังจากที่ฝนแรงไปสองวันนะครับวันนี้มาแล้วครับ แล้วก็วันนี้ประมาณช่วงวันนี้ผมมาท่วมแล้วครับ ท่วมแล้วนะครับเตรียมตัวไว้เลย เตรียมตัวไว้เลยนะครับน้ำแรกผ่านไปแล้วครับต่อไปน้ำซ่องเลยจะมาเลยครับ น้ำซ่องหมายว่าน้ำเดิมไหมนะครับก็คอยลุ้นนะครับลุ้นกันลุ้นกัน นะครับนี่ตกนักหมากนะครับได้ทางไม่เลยนะครับขี่รถนะครับ นะครับมาให้ท่านผู้ชมได้เล่กันนะครับว่าตอนนี้ สถานการณ์น้ำเป็นปื้อมั่งนะครับ ตอนนี้ในผู้เด็กก็น้ำให้หมดแล้วนะครับแต่ในคลองยังมีน้ำอยู่มั่งก็ไม่มากครับ ไม่มากไม่มากแต่ถ้าตกเพิ่มวันนี้แล้ว ไม่แน่ครับไม่แน่ท่วมแล้วนะครับ เราไปรอลุ้นเต้เต้ขี่วงเต้เต้น้ำตกบางนัวครับเต้เต้โคลงตาเพ่บางนัวครับ คลองอ่า อะไรเรียตาดีนะครับตาดีนี่คือน้ำจะไหลมาทางในตัวเมืองนะครับแล้วก็ในโซนโพเด็ดนั่นเนี่ยครับ ลุ้นกันแล้วลุ้นกันแล้วพี่น้องเออลุ้นกันแล้ว